พี่โจนี้อันนี้เถาอะไรพี่
นี่เถาสะบ้าครับผมเถาสะบ้าที่อยู่ในป่านะครับ
สะบ้าใช่ไหม
ครับผมเถาสะบ้านะครับ จะมีคุณสมบัติสรรพคุณก็คือเป็น พวกสมุนไพรชูกำลังบำรุงกำลังนะครับบำรุงโลหิตของเราได้ด้วยนะครับ พวกเส้นเอ็นที่แบบเส้นเอ็นพิการน่ะ เส้นเอ็นพิการก็คือเส้นเอ็นแข็งนะครับ คือปวดเมื่อย
ขยับยากด้วยประมาณนี้
ใช่ขยับยากและเดินยากเดินเหินลำบากนะ
อันนี้เป็นเถาเดียวกันไหมพี่
คือบอกได้เลยว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเถาเนี่ย
อันนี้เถาเดียวกันนะ
มันก็จะเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นพิการนะครับ มันจะเป็นยาเจริญอาหารได้ด้วยแก้กระษัย
แก้กระสายได้ด้วย
นะครับพวกเนี้ยยิ่งถ้าไปผสมกับตัวยาอื่นมันก็จะแก้กระษัยได้ดีอย่างดี นะครับ
นี่ครับคือ
สำหรับเถาสะบ้า
เถาสะบ้านะครับ
ครับผม